สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา remap yaris นะครับ ก็ yaris คันนี้ก็จะ remap ใน step แบบเต็มๆเลยนะครับ กับเครื่องเดิมๆนะครับ เปลี่ยนกรองเปลือย ในหม้อกรองเดิมอันนึงนะครับ อันนี้นะครับตัวรอบผมจะเปิดไว้ที่ 7,100 รอบนะครับ เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้นะ ไม่ได้เปิดมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงขับมันหรือเปล่านะครับผม ไม่รอแล้วต้นไม่รอ
สำหรับ yaris ปี 08 นะครับ
โอ้โหยังแรงนะครับอันนี้นะครับ เดี๋ยวผ่อนก่อนนะครับ โอ้โหแป๊บเดียว120นะ
ไม่รอรอบนะครับ หลังจากรีแมปเสร็จแล้ว
โอ้โหเร่งแซงเหลือๆเลยนะโอ้โหแซง
แต่ไม่ดังมาก
ขึ้นสบายเลยนะครับอย่างนี้ คันนี้ก็จะไม่ใช้ความเร็วสูงมากนะครับ เพราะว่าช่วงล่างยังไม่ได้ทำไปนะครับ เด้งมากตอนเนี้ยเด้งสุดๆ
ก็เร่ง
จะขับแบบตรงๆ ไม่ เปลี่ยนเลนไปมานะ
อะไรมันสั่น
เดี๋ยวลงสะพานลองคลิกดาวอีกทีครับ ก็รถคันนี้นะครับ มีแก๊สด้วยนะครับ เดี๋ยวไปลองดูเลยนะครับ ว่าวิ่งเป็นไง อันนี้วิ่งแก๊สนะครับผม0 ถึง 120นี่ยังไม่คลิกดาวรถเยอะ ตอนนี้อยู่60นะ60คลิกดาวเลย ไป นี่นะครับ รีแมพ yaris อันนี้เป็นน้ำมันนะฮะ 95 แก๊สโซฮอล์ อันนี้สเต็ปซิ่งเลยนะ เดิมๆ เครื่องเดิมๆนะ มีแค่กล่อง อากาศที่เป็นผ้าอย่างเดียว นี่แค่เร่งธรรมดานะ ยังไม่ kick down ยังลื่น <coughs> ซ้ายเลย นี่ kick down ละ ลื่นมาก ใช้งานโอเค เร่งแซงมั่นใจนะครับแบบนี้ โอเคนะครับ ถ้าอยากรีแมปก็ทักมาเลยนะครับ ตามรายละเอียดเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ด้านล่างนะครับ